สวัสดีครับพบช่องแม็กกี้สายกินครับ วันนี้สิมาเบิ่งเห็ดครับ แม่ไปหาเห็ดครับผมเดี๋ยวสิให้เบิ่งครับไป
ไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องน้องแม็กกี้สายกินนะคะเมื่อนี้กะสิกินแก
พอเอาไปแกงใส่กันขมบ่
ขมอย่าไปใส่
ถ้าจะเอาไปไกลที่เราที่เราไกล
โอ้ยแกง หาหวย
เฮ็ดหยังนี่แม่
บ่ถ้าบ่ขมข่อยสิไปใส่ของข่อย
เห็ดละโงกครับพี่น้อง
อย่าไปใส่ให้มันเสียดีกี่
เฮ็ดละโงกพี่น้องเฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดขาวเฮ็ดดินเฮ็ดขาว
ถามว่าอันนี้ที่ไหน
เฮ็ดละโงก
อย่าปีนกล่องไว้นะลูก
มากินอะไรโดยเฉพาะเป็นบ่นี่วีวีมา
พ่อเอื้อนไม่กิน
ปลาจวนกินได้สองตัวเด้อขั้นอันนั้น
สวัสดีค่ะช่องน้องแม็กกี้สายกินค่ะ
แม่ว่า
นั่นๆ
เก็บแล้วก็มาล้างครับพี่น้อง
เอ้าพี่เสือเสือเรากินและบ่กินและบ่จะกินและบ่
มาล่างแล้วจังน้อยไปแกงมาลางก็ไปกินนี่ผู้ช่วยเพิ่นเบิ่งเด้อ
ข่อยล้างของข่อยเด้อกะละมังนี่ยาย
เออ
โอ้ยอย่าได้ลงกันเนาะ
บ่แม่น
ที่ล่างแล้วล่ะ
ล้างไหม
น้องกี้มาถ่าย
ข่อยสิล้างของข่อย
ปาดปาดกองไว้เด้อติ๋มเด้อ
เออสิลงเมียจังคุยเอา
ปาดกองไว้เอาไว้อัน
อันนี้จ้ะ
แซ่บอยู่เด้อ
กินก็ ตอนนี้หอมเจียว
อายุเอามาเอื้อนเก็บหมดใส่ยางขึ้นลายหน่อยเดี๋ยวอยู่ก่อนวันมันหน่อยเลย
นึกว่าเอ็นเอ็นอินเดียนะนี่เราใส่
วันมันหน่อยเลย
คือเจ๊เย่าถอยในกับตามน่ะ
โอ้
เอาอีเนาะเอาแก่เชีย
เอาเอาซุ่มบานเอาใส่อีกมาล่ะ
เดี๋ยวเอาอยู่ล้างรุ่น
มันก็สิแกงเสียมันกันข้ามแกงย่างแกงอะไร
สิเอาสิเอาไปหน่วยใส่มูลล่ะเอาสิล้างเฮาคือกันนะ
อันนี้มันในล่างอันนี้
อันนี้สิเอาม่านคูใส่ปลาย่างได้นี่เย้ย
เอาใส่น้ำบ่
เย้ยอันนี้เขาสิเอามาคูใส่ปลาย่าง
ล่างน้ำอ่อน
ฮะ
ๆแล้วก็ต้อออก
เอาไปอีก
เอาหมกลายนี่ก่อน
ยายเก็บเห็ดมา
จักบาทพี่ซื้อซื้อมาจาก
คุณแม่ครับ
เบิ่งว่ากินแล้ว
โอ้ย
ถ่ายคลิปแบบลูก
เขาสั่งเขาสั่งให้
พี่น้องว่าเพิ่นกินยังพี่น้องว่า
เขาใจ เสียต้อมเป็นผู้สั่ง
ไง
สิหลายบาทอยู่ตัวหน่วยละบาทหลายบาทอยู่นี่อืม
ซื้อมาจาก
หน่วยละแปดสิบ
อัน
หน่วยละแปดสิบ
ขายอันขายอยู่ร้านอันน้อยละแปดสิบแต่ว่าราคาส่ง
แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่เด้กินแซ่บแซ่บ
อันนี้ ให้เออพวกของสดของอย่างสิ
ดูเห็นนะ
โอ้ขายอยู่ร้าน
พี่น้องว่า
หน่วย
โอ้ยเอียงเห็น
สักลาแม่ผู้บ่าว
ใช่ค่ะ หอมแล้วยิ้มเสยเยอะ
วันนะคะ
หาปลาหลอปลาแหลอยู่
ก็มาใส่เป็นตาหนึ่งจังคือค่ะ
กลางคืน
เป็นตาหนึ่งคือใส่
ตาหน่อยแล้วตาหน่อย
หมวกหมวกก็เกิบในทอด
ใช่วิ่งตามรถเข็นไหมแม่
แม่ตามันใส่อยู่ดี
ไม่เป็นไร
แม็กกี้จะมาล้างเห็ดเอารถเข็นใช้รถเข็นไหมแม่อยู่อีก
โอ๊ยดำดำ
วิ่งไปรถเข็นไหมแม่หน่อยอยู่หน้าห้องแม่
ยี่อุ้มมันก็อุ้มบ่ได้ได้ดังแต่อุ้มแล้วได้เย็นอย่างคนไข้
อย่าค่ะสาวว่าเห็นเลย
โอ้ไปเก๋มันบาน
นี่ไงนี่นะ
เออ
เทพนี่ล่ะ
บ้านเฮ็ด
มันอยู่บ้านพ่อเวอร์เพ่เวอยู่
บ้านเฮ็ดก่อน
มันกับมัน
คนบอกไปหาสมองคือปล่อยมันแบบ
โอ้ยหนู
เขายอมมุนนี่อยู่กันยัง
เห็นไปเห็นมันผู้ว่าเห็น
อยู่ในป่าอยู่ค่ะ
ชอบเจ้า
ใส่ใส่อันไทยไว้
ค่ะจนว่าลม
ได้เลย
อยู่เครื่องน้ำหมด
อ่อนซ้อนเนาะ
น้ำจอดคู่บ่ไหนนะ
นี่ใส่เครื่องเฮาก็มี
น้ำจอดเป็นอย่างคู่บ่ไหนจักก่อน
เอามันเบิร์ดพอยิงอึงแล้วปิดไปแม่ไปเปิด
พี่เตือง
เจ้าปิดเราว่ามันไดงอนงอนจะปิดแต่หมู่บ้านไปเปิด
อ้าก็ยังเปิดล่ะ
เจอแต่เฮิงคือจังจังไหนเห็นมาสิเป็นจังสันมันเปิดไปเปิดออก
แม่แม่มาเลย
ย่ายกินแล้วมัน
ป้า
เออกินท้องทำแซ่บ
แซ่บ
มันหวานนะ
หวานดีดีได้อยู่
แม่สมค
เอาไก่กินเลยลูก
เฮ้ยน่าสู้ใส่หมูหัก
ทำไปยิงเนี่ยไปยิงเนี่ยเราไปเก็บอยู่
ยุ่ยมั้งยุ่ย
อืม
อยู่ในป่าอย่างข้าได้ยินนี่นะ
มาคุณพี่น้อง
หลายหลายจนเอากล่องมาหยิบถ่าย
โอ้
ไอ้เกียบว่าไป
กำเลยนะเว้ย
จอยแห่งเรียงหลายสายอยู่เอาอ่อนเอาน้ำอีจอยน้ำอ่อน
โอ้ยเอารถมาให้ผู้ใดเนี่ย
โอ้ยอยู่นั่งลงแล้วนะ
คนป่วยหรือคนบ่ป่วยเนี่ยเอามาให้คนป่วยหรือคนบ่ป่วยเนี่ย
นางลงรถรถมาแล้วตัวนั้น
ลงมาน่ะแม่นั่งได้บ้าง
นั่งรถ
เอาลูกลงมาเดี๋ยว
ลองมันสิเก็บเบิ้งอยู่เขามาอีก
อันนี้เบิร์ดหรอบอกอันนี้แดง
โอ้กับวงหมดแล้วเนาะ
บรรยากาศเนี่ยมันแรงเนาะ
เอาไม่เฮาเนาะ
แม่นี่แบบ
แม่แม่
กินกันอยู่เนี่ย
กินละเด็กสองคำกินละละมือ
เป็นไงย่านี่ดิ
ก็บ่เป็นรสชาติจังได๋บ่ข้าวบ่หยังเนาะใส่ผักใส่นั่นหลาย
ขั้นสุกเหมือนเสีย
ตันตันพอตันถึงพอนะ
เปิดละไป เปิดละบ่
กี่มาล่าเห็นไหมลูก
น้องมากกี้
มานี่เร็ว
ลูกมาเออหนูมาล้างกับมาเบิ่งนี่ล่ะมาเก็บแม่อยากเก็บมันก็ใส่ถามแม่แม่ล้างล้างเฮ็ด
ไปยี่บอกไปยี่บอกมือเงิน
ใส่อยู่
ย่าตอบแล้วจะไปไปแล้วใครแล้วไปบ่
หนูกับมาล้างเฮ็ดมาล้างเฮ็ดมา
ไปกับมาหลังที่เราไม่นั่งเรื่องนี้
อยากไหนไปนำไปเรื่อง
อีอีแม่บอกที่บอกว่าอย่าฝ่าไปเด้อให้ลูกไปเก็บเห็ดน้ำ
อืม
ไปยังที่บอกว่าให้ลูกไปน
อืมไปเก็บหรอว่าค่อยไปเก็บ
ไปเก็บเห็ด
เห็ดพี่น้องเห็ด
ยายพอได้หอนเฮ็ดแดงได้ยาย
ำที่อยากจะไปสมอง
ไปได้อยู่ในป่าก็แอม
นี่ก็ล้างแล้วนะครับผม อันนี้ยังไม่ล้างครับ
เฮ็ดขาวข่อยข่อยเลือกเอาตัวดอก
สวัสดี เอฟ ซี น้องมากกี้นะคะ
มาแม่ลูกมาล้างเลยเร็ว
มาหลังกับมาปาดตีนกันเลยไหม
เอามาปาตะตีนให้มูล้างเลย
ตีนตีนไก่
ตีนได้แล้วตีน
ไก่ไก่
ตีนไก่
ตีนไก่
อ๋อเฮ็ดรุดหรือเปล่าอันนั้นเหนียว
มันทุกอย่าง เห็นผู้ชายรอรอเนี่ยคนน่ะ
ไม่ใช่รอสิไปน้ำเขา
ไปไปได้ไหม
ตาออกนิดเดียวแล้วลูกอันนี้เดียว
นี่เราโง่ข่อยประมาณแล้วข่อยประมาณคนหมู่บ่ได้ตาเฮ็ด
อ๋อตัวทีม
กับประมาณก็เอาใส่ให้พ่อเกียงที่เราใส่
ก็เอาใส่เหมียมันหลายอยู่
ใส่ให้แย่เนี่ยพ่อเกียง
อีพอเราจังเห็นดีค่ะ
พี่แต่อีพอเห็นเดินส่วนมาพอเห็นสอง
เฮ็ดละโงกตัวนั้น
โอ้ยไปเบิ่งหม่องใดมันเคยเกิดเคยเห็นบ่สุหม่องโลดเนาะมันก็เห็นดีตัว
พอเห็นสอง
เห็นขาว
เอ้าอันตอนไปเอารถไปจอดทั้งพุ่นน่ะมันมันมันบ่มีโง่กับมาบ่ย่างเขาไปเบิ่งนี่ก็น่าว่าซั่นยังมีเห็นเนี่ยสามสี่ดอกโอ้ยกะตั้งยางแม่แปลมันก็คักรถนี่เห็นนี่
ไปอีกบ่
ว่าจะไปด้วยล่ะใครมันหลายอยู่ไหม
ดอกบานไปลง
ตัดยาไว้ไหมครับ
ไปเลยจังนางไปตัด
โอ้ผ่านลง
เอออย่าเพิ่งเอาลงนั้นอันนั้นก่อน
วันคันอยู่ได้อยู่นะงามค่ะเด้ตอนเก็บแต่มันงามค่ะเด้
ไอ้ยังบอกไปลองไหนยังบอกไปลองไหน
ตอบตอบ
อยากบอกว่า เอฟ ซีนะลูก
หอดเจ้าครับ
เอฟซีเคยกินบ่เฮ็ดแบบนี้เฮ็ด
ไอ้สายอยู่
โอ้ยเบิ่งลูกข่อยฟ้าหน่อยจนบ่แดดแซ่บ
หมูเวนตัวหน่อยยังเป็นไทยครับ
ค่ะ เอฟ ซีนะลูก เอฟ ซีค่ะ เอฟซีว่า
ซุปหน่อยใหญ่แม่นบ่เด้อ
ไม่จะไม่จะ
ทั้งจูมทั้งบานทั้ง
เนี้ยเหรอพี่น้อง
เอ้ยเต็มไป
ดอกง่ายเนาะ
ถ้าแม่แม่จุ๋มก็สิซ้ำอยู่เลยเนาะ
แบบนี้
ถ้าแม่จุ๋มนี่
แกล้งมากก็พอเห็นเห็ดได้ก็เห็นตะขอนสิแกล้ง
เบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง
ชุ่มดอกงาม
คันยูว่าไงคันยูถ้าแม่จุ๋มมันสีงามจังซี่ล่ะคือเราพี่น้องน้องเบิ่ง
ทั้งจูมทั้งจุ่มกับหลายดอกเลย
ว่าเฮ็ดอีหยัง
กากสากอยู่เป็นยุมเป็นยุมเป็นยุม
จุ่มนี่มันจุ่ม
เดี๋ยวไปขาวอากลายเต็มไปข้าอยู่ปีรอวันได้ดู
ปลา
ตัวบอกเขาเจ้าจะเอาบุญปุ๋ยดิ
ไปอย่างนี้ลุยนี่เดี๋ยวฮะเอาอัน
เอาตีนมันไปเทใส่
เทลงมาที่เดี๋ยวมัน
ก็ซุ่มดอกเขา
เดี๋ยวไปเก็บให้เบิ่งพี่น้อง
สิมาเทใส่ปลาย่างเล่นเห็น
โอ้ยหมดคือโอ้ยมันหมด
น้ำปั้นบอกผู้หนังผู้อะไรแบบ
เก็บเก็บเก็บเออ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 เก็บเก็บ
จะเม็ดหลด ลงล่างข้างแล้วลงมาปั้น
ก็ไหนบรรยากาศเนี่ยข้างหลังเขากินอะไรกันอ๋อ
ตัวนี้ลูกตัวเลย
ใส่โทรศัพท์เดี๋ยว
ตดอีกแล้ววะ
เอา
ตอนนี้มูดมอีกแล้ว
เดียวเลยจ้ะเดียวเลยจ้ะ
แม่เอาโทรศัพท์มาอยู่แอร์ดรอปเอานั่นแหละคลิป
ไม่มีตัดต่อ
ยายมันเหม็น
เดียวเลยจ้ะฮะ
รูปก็มีถ่ายไว้
เดียวเลยไม่มีตัดต่อเลย เต่าดังล้วนๆเลยแหละ
มึงเหงานะอีจอย
พ่อดังแม่ล้วนๆเลยจ้ะ
เจ้านี่ นี่อย่าง
ว่าอีจอยกับถ่ายไว้กันนะ
เจ้าของเปิดคลิปเองมัน
แล้วตอนเรียกให้ผมบอก
มันเปิดเด้
บ่นะ
เอายังคนเฮาก็ไม่ได้เปิดคลิป
เปิดแล้วเนาะ
บ่เปิดให้อยู่หรอบ่
สวัสดี เอฟ ซี นี่ลุยนะคะ
โอ้ตอนเยอะ
เยา
อยู่เยี่ยวแล้วก็
คลิปละหาเหรียญ
โอ้
มันไหนหาร้อยเหรียญมันดูอ่ะมันไม่ลงเลย
อะไรอยู่หน่อยมูนี่ ได้อยู่มูนี่ไง
เดี๋ยวสี่ห้าดอก
ไข่ไก่
ถ่าย
อันนั้นคืออะไรคะ
กระทาย
ไข่ไก่ไข่ไก่ไข่ไก่
ไงโว้
ไข่ไก่หรือไข่ห่านลูก
ห้องอีจอยเอาอยู่ในเครื่องอีจอย
ไข่ไก่หรือไข่ห่านคะ
มองเบิ่งพี่น้อง
อ๋ออันนี้ไม่เอาค่ะ
ไข่ทายตอนข่อยเห็นแล้ว
ไม่ต้องไปล้างเลยไข่ไก่หรือไข่ห่านที่เราว่าซ้ำไข่เป็ดเลยล่ะ ยายอีหลีซ้ำไข่เป็ดเลย
จอยยังเห็นหลาย
ทางฝากห้องไปทางผุนไปอยู่
หอบพีบหอบแดง
อ้ายเบิร์ดตัวแบบ
ใหญ่ซ้ำหนาวพี่น้อง
ไม่ไม่ต้องทำแล้วลูกจะล้างแล้วเนี่ยเสร็จแล้ว
โอ้ยกันยางไก่ปานนันซ้ำ
เจ้าไปบ่ได้ยังมารอทางมันท่านเกิดห่วย
มันเกิดรอทาง
ให้มันเกิดหลายๆซะก่อนรอทางเกิดเจ้าจังไปไปอยู่อีก
อันนี้
ทางดีปานยังอยู่เขาเอานั่นไปถมแล้วบ่ได้มาโลกโคเค้ก
เห็ดขาว
มามามา
ขี้
มันเป็นเห็ดขาวแต่ว่ามันเสียบกว่าเห็ดขาวน้ำบานเฮาดิ
ไรหรอบ่
เห็ดกอขาว
ก็แต่ว่าเห็ดกอขาวแกงแซ่บมาก
อุ้ยแบบ
นะคะ
ขา
แกงหวาน
แกงหวาน
ใช้แท็กแท็กกับสีผิวกี่กันน่ะ
โอ๊ยมันยาวออกดอกมันออกสิลูก นี่หนูกับเสียออกหน่อยๆนั่นนะลูกนี่นั่นเห็นบ่เห็นแล้วค่ะ เอาไปลงหลังมันก็จะออกนะออกนิดเดียวนะคะ นี่นี่นี่เห็นบ่
ป้าที่อยากเนียนเบอร์ตัวนี้
เด้อ
มาทำ
แม่เว้ย
นี่ออกนิดเดียว
นี่น่าเกี่ยมเลยนี่
นั่นแหละค่ะพอแล้วฮะ
เตรียมแต่เต็มตาอยู่เอง
เออ
อยากก็มันเมื่อยเนาะ
แอมเฮ็ดกินแม่
ได้เลยทุ่มมาขายของ
เยี่ยมเยี่ยมมันสิหลายกว่ายิงหมอยเยี่ยม
ยายมา
หลายกลัวแล้วเนาะข่อยบ่ได้เฮ็ดละโงกหลายเด้
เนี่ยถ้าถ้าเกิดว่ามันจุ่มมันก็จะใหญ่ซ้ำนี่กี้มานี่ลูกเอามาให้เทียบกันดูเนี่ยเออนี่เห็นป่ะนี่คือนี่คือดอกหวานบานนะพี่น้องถ้ามันจุ่มมันก็จะซ้ำนี่นะมั้งเนี่ยเนี่ยนะคะจุ่มมันจะซ้ำนี่ขนาดเสียแต่เข้าไปเห็นมันสาดเกินไปเราเจอกันช้าไป
คันอยู่คันอยู่
น่าเสียดายเราเจอกันช้าไปนะคะ
เขาแล้วพี่น้อง
เจอกันช้าไปพี่น้อง พี่โตนค่ะ
ดอกไงคักเด้ยาย
มันอยู่ขาดด้วย
ใช้โมหลังแล้วมันต่างหากเพราะว่ามันมันสะอาดอยู่
เออเพราะบ้านเก็บแล้วเขามาใหม่รถรถ
มันมันสะอาดมันบ่ถือดินล่าง
ว่าอย่างให้ผมเห็นว่า
เราเจอกันเช้าไปนะคะ
บานทำไทยแล้ว
บ้างเหรอ
อย่าหักนะลูกอย่าหัก
มันสิอิ่มก่อน
อาลากับลูก
ว่ายัง
ไลฟ์เสียเลย
พี่น้อง
มันจะโดนหน้ามาใส่มัน
อาลา
ที่มาไปเรียนแล้วมากับหมู
ตั้งก้อนนี้น่าจะไปต้มแกง
คือว่าสิตามก่อนกินหวยไปตามห้วย
ไปล้างเอาอีก
เนื้อน่ะน้ำ
กินก่อนกินมาหอดเฮียนแล้วทานทางได้บาท
ได้แล้วค่ะ
ก็ตีนได้บาท
เอาเถิงกันสมองคือสิบายบาย
เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้จำนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม็กกี้สายกินด้วยนะครับผม คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับ
เอ็มทีทำไม
สวัสดีครับ บ๊ายบาย